ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ จะมีการแสดงระดับโลกที่คนไทยตั้งตารอคอยนะคะ ซึ่งนานๆ ครั้งเราถึงจะได้มีโอกาสชมกันอย่างเต็มอิ่มค่ะสำหรับการแสดง Disney on Ice Dare to Dream นะคะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ไม่เพียงแต่ในเรื่องของการแสดงแสงสีเสียง แล้วก็ความสามารถของนักแสดงระดับโลกเท่านั้นที่คนไทยทุกคนตื่นเต้นนะคะ แต่เมื่อได้ฟังข้อมูลว่า Disney on Ice ในการแสดงครั้งนี้ มีคนไทยร่วมอยู่ในคณะนี้ด้วยอย่างไม่เป็นสองรองใครนะคะ วันนี้เราจึงต้องเปิดตัวเปิดใจเขานิดนึงค่ะสำหรับประสบการณ์ชีวิตที่แสนมหัศจรรย์ในครั้งนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณ romklao sopa หรือว่าคุณฟิล์มค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณฟิล์ม
สวัสดีค่ะคุณฟิล์ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โห
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นแทนอ่ะแนะนำก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยเออ
แล้วรู้สึกภูมิใจ ภูมิใจแทนคนไทยนี่เป็นคนเดียว
ค่ะ
ครับ
คนไทยคนเดียวที่อยู่ในคณะการแสดงระดับโลกที่คนทั่วโลกรอคอย
ค่ะ
นะครับ Disney on Ice คุณฟิล์มทำหน้าที่อะไรบ้างในการแสดง
เอ่อ เป็นนักแสดงครับ
ครับทำอะไร
แสดงตัวอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างครับ
เอ่อฟิล์มแสดงในทุกๆเพลงเลยของ
ค่ะ
ทุกเพลงเลยฮะ
ของการแสดงเลยครับ
เรียกว่านักแสดงใน Disney on Ice เนี่ยคนหนึ่งต้องรับบทหลายอย่าง เพราะว่าคนจะไม่เห็นหน้าตาเราใช่ไหมคะ
ฮะ
ใช่ครับ
เราจะเราคือสวมบทเป็นตัวนู้นตัวนี้ออกหลาย
ใช่ครับ
ๆ ฉากได้ในการแสดงหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
คุณฟิล์มเนี่ยเป็นทั้งนักกีฬาสเก็ตน้ำแข็งทีมชาติมาก่อน
อืม
แล้วก็เป็นอดีตโค้ชด้วย
ครับ
จับพลัดจับผลูยังไงจากนักกีฬาแล้วไปเป็นนักแสดง Disney on Ice คะคุณฟิล์ม
ใช่
เอ่อฟิล์มเริ่มจากการที่ได้มาเรียนพิเศษในกรุงเทพก่อน
ครับ
แล้วก็เลยเอ่อมีเพื่อนๆเนี่ยชวนกันไปเล่นสเก็ตน้ำ
ค่ะ
ใจและสุด
แข็ง
ฮะ
ค่ะ
หรรษาไปกับสุดยอดการแสดงแห่งปี
เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
บนลานน้ำแข็งของครอบครัว
จุดเริ่มต้นเลยครับ
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนตัวเองอายุเท่าไหร่ฮะ
เมื่อมิกกี้เมาส์
ประมาณสิบสามครับผม
ตอนนี้ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ฮะ
กูฟี่ติดตามเจ้าหญิงผู้กล้า
ยี่สิบเจ็ดครับ
ค่ะ
โอ้โหเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ค่ะ
นะฮะ มาเล่นเพื่อว่าคลายเครียด
ครับ
หรือเปล่าเป็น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 สิ่งที่ถือว่าเป็นกิจกรรมสนุกสนุกของช่วงวัยรุ่น
ใช่ ใช่ก็ ใช่ช่วงวัยรุ่นนะครับเราก็อยากจะลองอะไรที่มันแปลกๆแล้วก็รู้สึกว่ากีฬาสเก็ตน้ำแข็งเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับฟิล์มดี
อืม เล่นไปเล่นมาชอบ
ค่ะ
ชอบครับ
พัฒนากลายเป็นนักกีฬาอย่างที่พี่หนิงบอกเป็นโค้ชแล้วและเข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้ยังไงคือไปรู้จักใครเหรอฮะถึงไปอยู่ดิสนีย์ได้
ครับ ครับ ก็ฟิล์มมี ไอดอลอยู่คนหนึ่งครับซึ่งเป็นคนไทยคนแรกเลย
ครับ อ่า
อืม
ที่ได้เอ่อเข้าสู่ Disney on Ice คือ
ค่ะ
ครับ
พี่โอมนั่นเอง
อืม
พี่โอมหลายปีแล้วนี่ค่ะ
ก็เลย หลายปีแล้วใช่ครับผมแล้วก็เลยเป็นจุดประกายของตัวเองด้วยว่าเราเล่นสเก็ตเป็น
ครับแล้วไงต่อ ครับ
วันหนึ่งเราจะอยากเป็นอย่างนั้นให้ได้บ้าง ก็เลยพยายามต่อไปครับ
อ๋อ
ทำยังไงทำยังไง
เขาคัดเลือกกันยังไงเหรอคะคุณฟิล์ม
ใช่ฮะ
ในเอ่อในปีที่แล้วเนี่ยครับทาง บี ซี เทโรนะครับได้มีการคัดเลือกหา
ค่ะ
เอ็ม ซี ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็
เอ็ม ซี คือพิธีกร
ใช่พิธีกรบนลานสเก็ตครับ
ครับบนลานพิธีกรบนลานสเก็ตอ่าครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ พอได้ไปถึงถึงที่แล้ว
ฮะ
เราได้มีโอกาสที่จะได้ทำตามฝันแล้วเราก็เลยเจอ head ของ Disney on Ice
ครับ
เราก็เลยขอบอกกับเขา
คนคุมใหญ่เลยเหรอฮะ
ใช่ครับผม
ฮะแล้วไงฮะ
แล้วก็เลยบอกกับเขาเลยบอกว่าขอออดิชั่นเพื่อที่จะไปทัวร์กับ Disney on Ice ได้ไหม
ขอกันตรงๆนี่เลยเหรอฮะ
ยอด
ใช่ครับ
เออ
คือจริงๆไปไปเข้ารับการคัดเลือกเป็น เอ็ม ซี ก่อน
ครับ
เออ
แล้วก็พอโอกาสมาถึงโอกาสอยู่ตรงหน้าขอเขาเลยบอกว่าอยากแสดงความสามารถ
ครับ ครับ
อยากขอไปคัดเลือกไปอ้อดิชั่นก่อน
โอ
ครับ
แล้วเขาว่ายังไงฮะ
ก็ตอนแรกก็เตรียมใจเขาอาจจะบอกว่าไม่ก็ได้
คือมันไม่ง่ายนะคือไม่ง่ายนี่นี่เป็นการแสดงระดับโลกนะเออไม่ง่ายแล้วแล้วเขาว่ายังไงครับวันนั้น
กล้ามากอ่ะเออ
อ่าแล้วเขาก็ตอบตกลงได้
อืม
อย่างนั้นให้เราแสดงให้
อืม
เขาคงสะดุ้งนิดหนึ่งนะฟิล์มนะเสร็จแล้วก็อืมกล้ากล้ากล้าถามก็กล้าให้
ดู เขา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 คงจะงงครับ ครับ ครับ
อ่า
เออ
ให้มายังไงแล้วเขามานัดมาคัดเลือกอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็ตอนนั้นเลยครับ
ตอนนั้นเลยโชว์เลย
เขาบอกเลยให้เล่นให้ดูตอนนั้นเลย
ค่ะ
แล้วโชว์แล้วเตรียมอะไรไปโชว์เขาอะฮะ
ก็ skating skill ทุกอย่างที่เคยเรียนมาในชีวิตทำทุกอย่างให้สนุกที่สุด
ครับ
ครับ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าอีกสองวันต่อมาก็ได้การตอบรับ
ว่า
สุดยอด
เขาเขารับเลยเหรอฮะ
ว่าเขารับ เขาเขารับเราเข้าสู่ Disney on Ice ครับ
โอ้โห
สุดยอดค่ะแล้วชีวิตในการเป็นนักแสดงของ Disney on Ice เนี่ยชีวิตมันเป็นยังไงคะต้องทำสัญญาต้องเดินทางต้องฝึกซ้อมหนักขนาดไหนกว่าจะมาถึงการแสดงครั้งนี้
เรื่องฝึกซ้อมก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าเราเป็นนักแสดงใหม่เลยของของทีมเพราะว่าเขาเอ่อแสดงกันมานานแล้ว
อืม อืม ค่ะ
เราเลยเราเลยต้องซ้อมกันแต่เช้าฟิล์มเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามทุ่มทุกวันเลยครับวันสอง
ค่ะ
ทุกวัน
อาทิตย์ทุกวันที่ญี่ปุ่นครับผม
ทุกวัน เออ
ค่ะ
ใช่
คือจุดเริ่มต้นคือเราต้องเข้าเข้าค่ายแค่เข้าค่ายฝึกซ้อมมารวมทีมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะฝึกเท่าไหร่นะฮะตั้งแต่หกโมงเช้า
ครับ
ถึง
สามทุ่มครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
ไม่เว้นวันหยุด
สุดยอดอ่ะ
ไม่วันนั้นหยุดแค่สองอาทิตย์ครับ
โอ้โห
ก่อนเริ่มโชว์
ครับแล้วเริ่มโชว์แรกที่ญี่ปุ่นเลยฮะ
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นครับผม
ที่ญี่ปุ่นความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นฮะโชว์แรกยัง
อืม
จะออกไปก็ยังรู้สึกว่าทุกอย่างมันอื้ออยู่เลยยังจำไม่ได้เลยแต่เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยลืมครับ
ไม่แต่
พอจบแล้วเหมือนฝันไปอะไร
ใช่ใช่
อืมมันฝันนะครับ
อย่างงี้ใช่ไหมคะฟิล์ม
แต่ว่าพอครั้งแรกเนี่ยคุณฟิล์มก็เล่าให้ฟังว่าได้ได้เล่นในหลายๆโชว์ที่อยู่ในการแสดงเดียว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เออมีตัวไหนที่ที่พอสมมติอ่ะการแสดงจะเริ่มในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่ละเผื่อว่าผู้ปกครองเด็กๆไปดูแล้วจะสังเกตได้เล่น
ครับ
จะได้จับตาดูว่าตัวละครตัวนี้แหละคือคนไทยเออมีไหม
เป็นตัวไหน จะได้จำได้เออ เออตัวไหนฮะที่เด่นๆ
อืมพิมพ์ว่าทีมเด่นทุกตัวครับ
อ่าเช่นเช่นเช่น
ในทุกๆเพลงก็จะมีเอ่อเริ่มด้วย opening ครับ
อ่า
opening เอ่อในฉากของ เอ่อเทียนาครับผม
อ่า
อืม
ครับ Princess and Frog ก็จะอยู่ในเอ่อในนั้นด้วย ครับ Cinderella ก็อยู่ครับ
อ๋อ ครับ
Snow White ก็อยู่ Rapunzel ก็อยู่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วการแสดง Disney on Ice เนี่ยเขาจะปรับไปทุกปีนะ
ใช่ครับผม
อืม
คือจะไม่เหมือนกันคือนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งนี่เป็นเสน่ห์นะฮะที่ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนยอมจ่ายเงินให้ลูกไปดูเพราะแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีธีมที่ไม่ซ้ำกัน
ใช่
ครับ
คือสามารถไปดูได้เลย พอพอเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ตอนนี้มาถึงประเทศไทยในอีกไม่กี่วันข้างหน้าในช่วงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่จะมีการแสดงที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกของปีนี้นะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยไปทัวร์มาแล้วกี่ประเทศและแสดงมาแล้วกี่รอบอะ
ประมาณที่ฟิล์มทัวร์มาแล้วนะครับประมาณหกประเทศ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทั้งหมดก็สามร้อยรอบประมาณนี้ครับ
สามร้อยรอบแล้วค่ะ
ประมาณประมาณ
กว่าจะมาถึงเมืองไทย เล่าให้คนไทยฟังหน่อยค่ะคุณฟิล์มว่าเรื่องราวของตอนใหม่ล่าสุดเนี้ยค่ะ เรื่องย่อมันเป็นยังไงคะ
ได้ครับ
Dare to Dream
Dare to Dream ครับ ปีนี้ไอ uh, Disney on Ice Present Dare to Dream นะครับ
ค่ะ
เรารวมประสบการณ์ของเจ้าหญิงทั้งสี่องค์
ฮะ
อืม
มีเทียนาซินเดอเรลล่า
ฮะ
สโนไวท์แล้วก็ราพันเซลครับ
ค่ะ
โอ้โห
ซึ่งจะบอกถึงประสบการณ์ก่อนที่เขาจะมาถึงฝันว่าเขาจะว่าเขาทำยังไงมาได้บ้างครับผม
อ๋อ
อืมต้องการจะสื่ออะไรธีมหลักของของดิสนีย์ปีนี้
ปีนี้เหรอครับ ปีนี้เราพูดถึงความฝันอย่างเดียวเลยฮะ ความฝันของ
น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนก้าวตามความฝันของตัวเองเหมือนเจ้าหญิงอย่างนี้ป่ะคะ
สร้างแรงบันดาลใจ ใช่ครับ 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 แล้วปีนี้ทุกคนได้ตื่นเต้นกับผมของราพันเซลที่ยาวถึง
โอ้
สองพัน ฟุต
อืม
แน่นอนเอ่อ ผมที่เอ่อวิธีการที่ราพันเซลกับฟรินเนี่ยจะลงมาจากหอคอยได้ยังไง
หอคอย
ใ
ครับ
ค่ะ
ช่ครับ
ก็ต้องไต่ผมขึ้นไปนะ
ใช่เขาจะ
โอ
เออ
โหนเป็นกาย้กรรมครับผม
ใช่คือแค่เล่นสเก็ตน้ำแข็งอย่างเดียวมันก็ยากแล้วนะนี่คือต้องเล่นเป็นตัวละครแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปดูของจริงเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าไม่อาศัยการฝึกซ้อมไม่อาศัยความร่วมมือร่วมใจของทีมเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าแต่ละจุดที่เขายืนเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างจะต้องเป๊ะมากๆต้องบล็อกไว้หมดเออนะฮะ
ก็ยากแล้วนะ ค่ะ ค่ะ ต้องบล็อกไว้หมดเลยอืมค่ะเขาถึงต้องซ้อมเข้มงวดแบบนี้ทั้ง
ครับ
ครับ
คณะนี่นักแสดงทั้งหมดกี่ชีวิตนะคะคุณฟิล์ม
เฉพาะนักแสดงนี่ประมาณห้าสิบชีวิตครับ แล้วก็เบื้องหลัง
ค่ะ
อีกประมาณห้าสิบชีวิตครับผม
ค่ะ สุดยอดมากไปไหนคือร้อยคนอย่างเงี้ยนะคะที่ตระเวนไปทั่วโลกเนาะค่ะ
ครับ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมได้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี นอกเหนือจากเรื่องของความสวยงามเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ภาพเหมือนภาพฝันที่ตื่นตาตื่นใจผู้ชมในเอ่อหอประชุมแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นพวกเทคนิคแสงสีเสียงอะไรต่างๆ ที่จะติดตาตรึงใจเราด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
พูดถึง Disney on Ice วันนี้ ไม่ได้มาคนเดียว
อืม
ใช่ครับ วันนี้มีเพื่อนมาด้วยครับ
มีเพื่อนมาด้วย
เพื่อนมาด้วยไหนฮะ
ไหนขอเสียอ่ะขอต้อนรับเพื่อน
มีเพื่อนอยู่ในคณะ อ้าว
ไหนไหน
ผมด้วย
อ่า
ไหนไหน
ครับมิก
ต้อนรับเชิญ
ไหนอยู่ไหน
กี้
ค่ะเชิญค่ะ
อ่านี่ครับโอ้โห ตัวเอกตัวเอก คือนี่คือขวัญใจเด็กๆทั่วโลกนะฮะมิกกี้กับมินนี่นะฮะ
มินนี่
สวัสดีครับ
ครับไม่รู้ว่าพูดไทยได้หรือเปล่านะฮะ
<laughs> ไม่ได้ครับ
อ่า
ไม่ได้
ไม่
พูดไทย
ครับ
ได้ครับ
ไม่ได้
คือ
ค่ะ
วันนี้มาถึงห้องส่งของเรานะฮะ ทำไมนะ ไม่ได้ยินอะไรนะ จริงเปล่า จริงเปล่าฮะ
มีของมาฝากเปล่า
โอ้โหนี่เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าวันนี้พิเศษไหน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 มาที่นี่แล้ว
อะไรคะ คือ อืม
นะครับอยากให้ไปดูด้วยกันอยากให้แฟนๆรายการ
อ่า
Family News Today ไปดูด้วยกันเป็นครอบครัว
เขากระซิบนิดเดียวมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมฮะ <laughs> ช่วยแปลด้วยไงฮะเออเขาบอกว่ามีให้
ค่ะ อ่า
สำหรับสองครอบครัว
มีบัตรมาแจกเหรอคะอ๋อ
นะนี่ นี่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 บัตรนี้เลย
ค่ะ
Dare to Dream นะครับ Disney on Ice นะครับเปิดการแสดงวันแรก ยี่สิบหก มีนาคมเพราะฉะนั้นวันแรกรอบหนึ่งทุ่มนะครับไปกันเลยนะฮะสองครอบครัวนะครับครอบครัวละสี่ท่าน
ค่ะ ครอบครัวละสี่ท่าน
วิธีการ
ครอบครัวหนึ่งมีบัตรสี่ใบ
ใช่พ่อแม่ลูกอีกสองถ้ามีลูกคนเดียวก็อาจจะเอาคุณตาคุณยายไป
สองครอบครัว ค่ะ
นะครับคราวนี้เราแจกให้นะครับสองครอบครัวเท่านั้นวิธีการ
คือ
ถ่ายรูปเราตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับจนกระทั่งจบรายการในระหว่างที่ผมจัดรายการกับพี่หนิงคุณฟิล์มนั่งอยู่ถ่ายกับมิกกี้เมาส์ตอนนี้ก็ได้
ค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วโพสต์
โพสต์เข้ามาในแฟนเพจของเรา Family News Today ค่ะไม่ใช่แค่โพสต์รูป
ง่ายไป
มันง่ายไป
ง่ายไป
ต้องเขียนมาสักนิดหนึ่งด้วยนะคะว่าแขกรับเชิญของเราซึ่งเป็นความภูมิใจของคนไทยที่เป็นคนไทยหนึ่งเดียวใน Disney on Ice ที่จะมาโชว์ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ชื่อว่าอะไรอุ๊ยตายแล้วรีบขึ้นมาบอกใบ้เลย
ครับ ทำไมรีบใบ้ล่ะทำไมรีบใบ้อ่ะเห็นไหมเอาลงเลยนะฮะชื่อจริงนามสกุลจริง
เอาชื่อจริงนามสกุลจริง
จะได้ภาคภูมิใจกับคนไทยด้วยกัน
ใช่แล้ว
สองท่านแรกที่โพสต์ภาพมาแล้วก็ตอบถูกนะครับให้ไปเลยส่วนท่านถัดมาอีกห้าท่าน
ค่ะนี่
ของรางวัลพิเศษจากนิสนีย์เหมือนกันเป็น
ปฏิทินตั้งโต๊ะค่ะ
ปฏิทิน
Disney on Ice นะคะซึ่งก็ Present Dare to Dream เหมือนกันซึ่งโอ้โหแต่ละภาพแต่ละหน้าแต่ละเดือนนะคะน่ารักมากๆเลยนี่โชว์มิกกี้เมาส์กับมินนี่หน่อย นะคะก็อีกห้าท่านใช่ไหมคะ
อีกห้าท่านครับ
ค่ะวันนี้ก็สร้างความบันเทิงแล้วก็สร้างความภูมิใจให้คนไทยแล้วก็ผู้ชมรายการ
อ่า
Family News Today มาเยอะเลยนะคะต้องขอบคุณคุณฟิล์มมากๆค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
นะคะ
มากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
สร้าง
ครับ
มากครับ
ชื่อเสียงบนเวที Disney on Ice แทนคนไทยทั้งประเทศด้วยค่ะ
ดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ รอบการแสดงนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เท่านั้นน่าจะยังพอหาบัตรได้บ้างแต่เหลือน้อยเต็มทีที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
อืม ค่ะ เราขึ้นเว็บให้หน้าจอเป็นระยะระยะแล้ว
เข้าไปดูได้เลยนะครับโอ้นี่ขอบคุณมากๆขอบคุณมิกกี้แล้วก็มินนี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับโอ้โห
ขอบคุณค่
ครับ
วันนี้มา
ะ
ไปดูของจริงสนุกมากๆดูทุกปีเลยนะฮะ ช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับกลับมามหัศจรรย์บันเทิงคราวนี้มาครับมาดูอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเหมือนกัน
ค่ะ
น้องเมย่า
น้องเมย่า
กับละครเรื่องแรกในชีวิต
ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแล้ว
เป็นเรื่องอะไรสักครู่ครับ
สักครู่ค่ะ